อายุสามสิบแล้วยังหาตัวเองไม่เจอเลย แล้วจะต้องทำยังไง อาจารย์จะบอกให้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หรือกระทั่ง หกสิบ แล้วคุณก็ยังหาตัวเองไม่เจอ คุณยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ประสบความสำเร็จอะไรกับชีวิตเลย ก่อนอื่นเลยก็ขอบอกนะครับว่าสำหรับใครก็ตามที่อายุแค่ สามสิบ ปี จริงๆตามที่ถามมาคุณโชคดีมาก ฝรั่งเนี่ยเขาเชื่อจริงๆนะว่าชีวิตเริ่มต้นตอน สี่สิบ อันนี้อาจารย์โคตรเห็นด้วยเลย ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าคุณอายุยัง สามสิบ อยู่ อย่างไรก็ตามมันก็ดีเหมือนกันที่คุณเข้าใจเสียแต่เนิ่นๆ มีหลายสิ่งที่อาจารย์จะแนะนำคุณเป็นพิเศษ สิ่งแรกเลย ถ้าคุณอยากจะค้นพบตัวเองให้เจอและมีความสุขกับชีวิตของตัวเอง สิ่งแรกคุณต้องมี growth mindset growth mindset หมายความว่าเป็นวิธีคิดที่ทำให้ตัวเองนั้นเติบโตขึ้น คุณไม่ต้องสนใจอีกต่อไปว่าคุณเกิดมาเนี่ย คุณมีพรสวรรค์ติดตัวมาหรือเปล่า ไม่สำคัญเลย สำคัญก็คือพรแสวง คือการใส่ความพยายาม คุณจะต้องเป็นคนที่ชอบ การเรียนรู้ คือ learn more ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำไม่เป็น มันไม่สำคัญเลย มันสำคัญว่าคุณจะเรียนเพิ่มไหม เชื่อไหมว่าทุกวันนี้เนี่ยมีคำตอบ มีวิธีฝึกฝนเนี่ยทุกอย่างอยู่ใน Google คุณสามารถที่จะไปเซิร์ชหาว่าใครบ้างทำสิ่งที่คุณต้องการเรียนรู้สำเร็จไปแล้ว คุณเรียนรู้จากผู้คนมากมายที่เขาใจดีสอนคุณได้ ฉะนั้นคุณต้องเชื่อว่าคุณจะเพิ่มเติมความสามารถอะไรคุณเรียนรู้ได้ นั่นคือสิ่งแรกที่คุณจะต้องจดจำไว้ เพราะว่ามันคือ growth mindset พรสวรรค์นั้นไม่ค่อยสำคัญ แต่พรแสวงสำคัญกว่าเป็นล้านล้านเท่าเลยสำคัญสุดๆ คราวนี้ถัดไปมันสำคัญมากที่คุณจะต้องฝึกฝนสิ่งหนึ่ง อาจารย์เรียกมันว่า mental toughness mental toughness ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือการฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งครับเพื่อที่จะพัฒนามันขึ้นมา สมมติอย่างนี้นะ คุณลองตั้งกฎปฏิบัติของตัวเองขึ้นมาใหม่หนึ่งข้อกฎปฏิบัติที่เรียกว่า ten attempts ten attempts หมายความว่าการพยายาม สิบ ครั้ง สมมติคุณเป็นเอ่อคุณเป็นเซลล์ขายประกัน ถ้าคุณจะขายประกันชีวิตหรือก็แล้วแต่ให้ลูกค้าของคุณว่าที่ลูกค้าของคุณ คุณต้องตั้งกฎปฏิบัติว่าคุณจะขายคนคนนั้น สิบ ครั้ง นั่นแปลว่าคุณมีความยินดีที่คุณจะล้มเหลวถึงเก้าครั้งเพื่อที่คุณจะประสบความสำเร็จโดยที่คุณรับรู้และเข้าใจว่าความล้มเหลวชั่วคราวเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จลองคิดดูคนส่วนใหญ่ถอดใจง่ายเร็วเกินไปทำอะไรเพียงครั้งแรกหรือสองครั้งหรือสามครั้งอย่างมากก็ถอดใจแล้วนั่นทำให้คุณไม่มีนะคุณสมบัติที่เรียกว่า mental toughness ความแข็งแกร่งทางจิตใจมันสำคัญมากอาจารย์จะเล่าให้ฟังตอนที่อาจารย์อายุยี่สิบแปดปีก่อนหน้านั้นเล็กน้อยด้วยซ้ำไปอาจจะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอาจารย์ได้เจอร้านที่เกี่ยวกับทัวร์ท่องเที่ยวแล้วเขาติดรูปนี่นะเป็นรูปสถานที่ท่องเที่ยวเมืองคามาคุระโดยมีท่านไดบุสึนั่งอยู่นะกลางแจ้งเลยนะครับเป็นภาพโปสเตอร์ใหญ่มากติดอยู่ที่กระจกหน้าร้านอาจารย์เห็นภาพนั้นแล้วเกิดความประทับใจมากอยากได้ภาพนี้สุดๆคุณเชื่อไหมว่าอาจารย์เนี่ยเดินเข้าไปในร้านนี้แล้วบอกความรู้สึกว่าผมชอบภาพนี้แบบสุดหัวใจเลยและผมต้องการขอภาพเนี่ยเพื่อจะเอากลับไปติดที่บ้านคุณเชื่อไหมว่าด้วยความมุ่งมั่นทีแรกเขาก็ปฏิเสธนะแล้วอาจารย์ก็มาใหม่แล้วก็บอกเขาซ้ำๆว่าผมชอบนี้รูปนี้สุดๆเลยผมต้องการได้รูปนี้กลับบ้านคุณเชื่อไหมว่าสุดท้ายแล้วเจ้าของร้านเขาให้อาจารย์จริงๆและรูปนี้ก็ยังใส่กรอบแล้วติดอยู่ที่บ้านอาจารย์เลยเพราะฉะนั้น mental toughness อย่าถอดใจง่ายๆหรือถ้าเกิดว่าคุณกำลังสนใจคุณกำลังหลงรักสุภาพสตรีคนไหนท่านหนึ่งก็ตามแต่คุณไม่ควรถอดใจง่ายๆถ้าเขาปฏิเสธคุณหนึ่งครั้งหรือสองครั้งเชื่ออาจารย์ลุยใช้กฎพยายามสิบครั้งถ้าหากว่าชีวิตคุณใช้กฎพยายามสิบครั้งคุณจะมีผลลัพธ์เยอะขึ้นมากๆ